เกรซ กาญจน์เกล้าร่วมบุญแพ็คถุงยังชีพ ส่งมอบให้ชุมชนคนเก็บขยะ อีกหนึ่งสาวสวยที่ช่วยเหลือในช่วงสถานการณ์โควิด-19 แพร่ระบาดมาตั้งแต่ช่วงแรกๆครับสำหรับสาวเกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเสียงเก้า โดยการก่อตั้งแคมเปญขายของ Long Life Fight โควิด-19 นำรายได้ทั้งหมดนั้นครับมอบให้แก่โรงพยาบาล สมทบทุนในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด-19 ล่าสุดนั้นสาวเกรซยังเดินหน้าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตดังกล่าว โดยการชวนพี่ๆคนสนิทแพ็คถุงยังชีพ เพื่อมอบให้แก่ชุมชนคนเก็บขยะ โดยนางเอกสาวนะครับโพสต์รูปและข้อความว่า วันแรงงานก็ใช้แรงงานนิดนึง 555 ร่วมบุญและแพ็คถุงยังชีพกับพี่บัดดี้ ในการส่งมอบสิ่งของจำเป็นเหล่านี้ ให้กับชุมชนคนเก็บขยะค่ะ ชื่นใจ งานนี้ก็ต้องขอชื่นชมปรบมือให้กับอีกหนึ่งสาวสวยคนนี้ครับ อย่างสาวเกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเสียงเก้ากันด้วยครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ